ขอโอกาสพระเถระครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิโสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถวายความเคารพพระเถระครับ ขอโอกาสพระเถระครับ เมื่อวานขึ้นสิกขาบทไว้ เรื่อง ฉันอาหารในโรงทานได้หนึ่งครั้ง ถ้าฉันยิ่งกว่านั้นก็เป็นปาจิตตี เว้นไว้แต่อาพาธนะครับ วันนี้ก็มาขึ้น อรรถกถาครับ สิกขาบทนี้ชื่อว่าอาวสถบิณฑสิกขาบท พึงทราบวินิจฉัยในสิกขาบทที่หนึ่งแห่งโภชนวรรคดังต่อไปนี้ ก้อนข้าวในโรงทานชื่อว่าอาหารในโรงทาน อธิบายว่าอาหารที่ เขาสร้างโรงทาน กั้นรั้วโดยรอบมีกำหนด ห้องและหน้ามุขไว้มากมาย จัดตั้งเตียงและตั่งไว้ตามสมควร แก่พวกคนเดินทางคนไข้หญิงมีครรภ์ และบรรพชิตแล้วจัดแจงไว้ในโรงทานนั้นเพราะเหตุ เพราะผู้มีความต้องการด้วยบุญ คือของทุกอย่างมีข้าวต้มข้าวสวยและเภสัชเป็นต้น เป็นของที่เขาจัดตั้งไว้เพื่อต้องการให้ทานแก่พวกคนเดินทางเป็นต้นนั้นๆคำว่าพีโยปิคือแม้พรุ่งนี้ คำว่าหลีกไปคือจากไป คำว่าประชาชนพากันเพ่งโทษ มีความว่า พวกชาวบ้านไม่เห็นพวกเดรัจฉีจึงถามว่าพวกเดรัจฉีไปไหน ได้ฟังว่าพวกเดรัจฉีเห็นภิกษุฉัพพคีเหล่านั้นแล้วก็หลีกไป ก็จึงพากันเพ่งโทษนะครับ เขาไม่ใช่ว่าเขาจะถวายทานเฉพาะ ภิกษุในพระศาสนาพุทธแต่เขาก็ ทำได้ทุกศาสนาทุกเชื้อทุกเผ่าพันธุ์นะครับ พอเขาไม่เห็นเดรัจฉีเขาก็ถามหา แต่ว่าพระฉัพพคีนั้นเนี่ย เขาเห็นพระฉัพพคีเขาก็หนีไปแล้ว เดรัจฉียังไม่อยากอยู่ด้วย ไม่อยากคบค้าด้วยอ่ะ คำว่ารังเกียจอยู่มีความว่ากระทำความรังเกียจคือให้เกิดความสำคัญว่าไม่ควร ข้อว่าสามารถจะหลีกไปจากโรงทานนั้น มีความว่าย่อมอาจเพื่อจะไปได้กึ่งโยชน์หรือโยชน์หนึ่งเดินทางไปหลีกจากโรงทานนั้นไปประมาณ ไกลสักครึ่งโยชน์หรือกึ่งหรือโยชน์หนึ่งนะครับ คำว่าไม่สามารถคือไม่สามารถจะไปได้ ไม่อาจเพื่อ จะไปตลอด ที่ประมาณเท่านั้นนั่นแหละคือไม่อาจเพื่อจะไปที่กึ่งโยชน์ได้ โยชน์หนึ่งได้นะครับเรียกว่าเป็นผู้ไม่สามารถ คำว่าไม่ได้จำเพาะใครมีความว่า เป็นของอันเขาจะตั้งไว้เพื่อคนทุกจำพวกไม่เจาะจงลัทธิอย่างนี้ว่าแก่เจ้าแก่เจ้าลัทธิพวกนี้เท่านั้นหรือว่าแก่พวกนักบวชมีประมาณเท่านี้เท่านั้น คำว่ามีพอแก่ความต้องการมีความว่าเป็นของที่เขาจัดตั้งไว้มีพอแก่ความต้องการไม่จำกัดแม้โภชนะว่าเพียงเท่านี้ คำว่าฉันได้ครั้งเดียวคือพึงฉันได้วันเดียวตั้งแต่วันที่สองไปเป็นทุกกฎใน การรับประเคนเป็นปาจิตตีทุกๆคำกลืน ส่วนวินิจฉัยในสิกขาบทนี้พึงทราบดังต่อไปนี้ ตอนนี้อธิบาย คำศัพท์นะครับ ทีนี้ก็อธิบายภาพรวมนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าโภชนะที่ตระกูลเดียวหรือตระกูลต่าง รวมกันจัดไว้ ในสถานที่แห่งเดียว หรือในสถานที่ต่างๆกันก็ดี หรือในสถานที่ไม่แน่นอนอย่างนี้คือวันนี้ที่หนึ่งพรุ่งนี้ที่หนึ่งก็ดี คือสกุลเดียวกับสกุลต่างเนี่ยก็สกุลเดียว นะบ้านตระกูลเดียวเนี่ย เรียกว่าตระกูลเดียวตระกูลต่างก็คือตระกูลอื่นๆมาร่วมทำด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่สถานที่ไหนก็ดีนะครับที่เดียวกันหรือที่แยกกันก็ดีนะครับที่เขาจัดเตรียมไว้เป็นโรงทานนะครับ ภิกษุฉันในวันหนึ่งในที่แห่งหนึ่งแล้ว วันที่สอง เนี่ยจะฉันในที่นั้น หรือในที่อื่นก็ไม่ควรนะครับ สมมติว่าในหมู่บ้านหนึ่งมันมีโรงทานทั้ง3แห่ง วันนี้ฉันแห่งที่หนึ่ง พรุ่งนี้ไปฉันแห่งที่สอง เมื่อรืนนี้ไปฉันแห่งที่สามอย่างนี้นะ ก็ไม่ควรแล้วเพราะว่ามัน ได้ฉันได้ครั้งเดียวในที่นั้นๆนะครับ ตามนี้นะ ในวันที่สองจะฉันในที่นั้นหรือในที่อื่นไม่ควรเลย แต่โภชนะที่ตระกูลต่างๆจัดไว้ในที่ต่างๆกัน ภิกษุฉันวันหนึ่งในที่หนึ่งแล้ว ในวันที่สองจะฉันในที่อื่นควรอยู่ อันนี้หมายถึง เป็นโภชนะที่ตระกูลต่างสกุลอื่นนะครับ เขาก็จัดไว้ในที่ต่างๆอีกแหละ ครับ ภิกษุก็ไปฉันในวันหนึ่งแล้วในวันที่สองก็ จะไปฉันในที่อื่นก็ได้
คนละเรือน
คนละบ้าน
คนละเจ้า
คนละเจ้า
ได้เนาะ
ในมหาปัจจลีกล่าวว่าก็ภิกษุฉันหมดลำดับ แล้วจะเริ่มตั้งแต่ต้นไปใหม่ไม่ควร คือมี3ลำดับ เขาก็เล่น ฉันวันที่1 2 3ไปเลยแล้วก็เวียนกลับมาใหม่อย่างนี้ก็ท่านบอกว่า ไม่ควรนะครับ แม้ในคณะเดียวกันในหมู่คณะที่เขาทำมาในคณะเดียวกันเนี่ย นะท่านบอกว่าแม้ในคณะเดียวกันต่างคณะกันบ้านเดียวกัน คือหมู่บ้านเดียวกันรวมกันทำนะครับบ้านเดียวกันต่างบ้านกัน ก็ในนี้แหละ ก็บริหารแบบเนี้ย แบบได้ บนดังที่อ่านไปแล้วอ่ะข้างบนน่ะ พอเข้าใจไหมครับ ส่วนภัตตาหารใด ที่ตระกูลเดียวจัด หรือตระกูลต่างๆจัดรวมกันไว้ ขาดระยะไปในระหว่าง เพราะไม่มีข้าวสารเป็นต้น แม้ภัตตาหารนั้นก็ไม่ควรฉัน คือจะเป็นภัตตาหารที่บ้านตระกูลเดียว หรือจะต่างๆตระกูลแล้วเขามาจัดรวมกันไว้ พอวันใดวันหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้ทำเพราะว่าข้าวสารมันหมด เขาก็เลยหยุดลงคล้ายๆว่าหยุดวันหนึ่งไงข้าวสารหมดอย่างเงี้ย นะเพราะไม่มีข้าวสารเป็นต้นนะครับ วันต่อมาก็จะมาฉันอีกไม่ได้แล้วเพราะว่า แค่ว่าเขาหยุดแค่ว่าเขาข้าวสารเขาหมดเฉยๆอย่างเงี้ยนะไม่มีข้าวสารก็แม้ภัตตาหารนั้นก็ไม่ควรฉัน ท่านกล่าวไว้ในมหาปัจจลีว่าก็ถ้าว่าตระกูลทั้งหลายตัดขาดว่า พวกเราจักไม่อาจให้ นะคือเขาหมดแล้วพวกเจ้าภาพก็ หมดปัจจัยที่จะมา ทำเป็นโรงทานแล้วนะเขาก็เลยบอกว่า พวกเราจักไม่อาจให้นะครับคือหมดแล้วพวกไม่วันนี้ทำไม่ได้แล้วหมดแล้ว เมื่อเกิดน้ำใจงามขึ้นนะครับมี ทรัพย์สินเงินทองขึ้นนะเกิดน้ำใจงามขึ้นจึงเริ่มให้ใหม่ เนี่ย จะกลับมาฉันอีกวันหนึ่งก็ควรเหมือนกัน คือเขาทำขาดไปแล้วนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้แล้ว แต่ประโยคข้างหลังที่บอกว่าเขาขาดข้าวสารเนี่ย เขาจะทำอยู่นะแต่ว่าเขาขาดข้าวสารวันนั้น เราก็ไปฉันเลยไปฉันไม่ได้ แต่ตรงนี้ท่านบอกว่า เขาบอกว่าเขาตัดขาดว่าพวกเราไม่อาจจะให้แล้วนะพอวันหลังต่อมาก็ เกิดน้ำใจงามขึ้นก็มีปัจจัยขึ้นก็เริ่มให้ใหม่จะกลับมาฉันอีกก็ได้นะครับ คำว่าภิกษุอาพาธไม่ต้องอาบัติได้แก่ ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้อาพาธ ผู้อาพาธพักฉันอยู่นะครับ คำว่าเดินทางไป คำว่าเดินทางไปหรือ มีความว่าภิกษุใดเมื่อจะไป ฉัน วันหนึ่งในระหว่างทาง และในที่ไปถึงแล้วฉันอีกวันหนึ่ง ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุนั้น ขาไปก็ฉันขากลับก็ฉันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ภิกษุใด เมื่อไปในวันหนึ่งในระหว่างทาง และในที่ไปถึงแล้วฉันอีกวันหนึ่งไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุนั้น แม้ในภิกษุผู้มาก็ในนี้ผู้ไปกับผู้มา จริงอยู่ภิกษุผู้ไปแล้วกลับมา ย่อมได้เพื่อจะฉันในระหว่างทางวันหนึ่ง และในขากลับก็ อีกวันหนึ่ง เมื่อภิกษุคิดว่า จากไปฉัน แล้วออกไป แม่น้ำก็ขึ้นเต็มครับ จากไปฉันแล้วจะออกไปเนี่ย แม่น้ำขึ้นเต็มหรือว่ามีภัยคือโจรเป็นต้น เธอก็กลับมาครับ ทราบว่าปลอดภัยแล้วย่อมได้เพื่อจะฉันอีกวันหนึ่ง คำทั้งหมดดังว่ามานี้ท่านกล่าวไว้ในมหาปัจจลีเป็นต้นครับ ก็ถือเอาตามนัยยะของมหาปัจจลีได้นะครับ ข้อว่าที่เขาจัดไว้เฉพาะมีความว่าเป็นของที่เขาจัดไว้เฉพาะ จำเพาะเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายเท่านั้น รู้สึกจะเป็นในอนาปฏิวานนะที่เขาจัดเตรียมไว้เฉพาะภิกษุเท่านั้นก็ จะไปฉันได้ทุกวันก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเจาะจงภิกษุทั้งหลายไว้ คำว่ามิได้จัดไว้เพียงพอนี่ที่หลวงพี่กรถามว่า อาหารที่เขาจัดไว้ ไม่เพียงพอทำไมไปฉันได้เป็นนิดว่างั้น
อืม
นะแต่ในสิกขาบทที่บอกว่า เป็นอาหารที่เขาจัดไว้เพียงพอแต่ว่า เราฉันในครั้งเดียวเอง นะแต่ว่าในปัจจุบันบอกว่า มันเป็นอาหารที่เขาจัดไว้ไม่เพียงพอแล้วภิกษุก็ไปฉันเป็นนิดได้นะ
อืม
ยังไม่เป็นอาบัติเฉยเลยอย่างนี้นะครับ
ตามจริงน่าจะไม่ได้
ก็เหตุผลดังที่กล่าวไปแล้วว่า ถึงแม้ว่าอาหารจะมีมากก็ตามแหละ มีเพียงพอก็ตามแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เจาะจงว่า ให้เราภิกษุฝ่ายภิกษุฝ่ายเดียวนี่เขามีหลาย ยาจกไม่ได้พกขอทาน เดรัจฉีพวก ทุกๆหมู่เหล่าอ่ะที่ต้องการที่จะไป ทานอาหารในโรงทานนะครับ เพราะว่าเขาจัดไว้มากก็จริงแต่ว่าคนก็มามากเหมือนกัน นะ ก็เพื่อจะเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลอื่น ครับ ในคำว่ามิได้จัดไว้เพียงพอมีความว่ามิใช่เป็นของที่เขาจัดไว้เพียงพอแก่ความต้องการหรือ คือมีเพียงเล็กๆน้อยๆจะฉันโภชนะแม้นั้นเป็นนิดก็ควรนะครับ ข้อว่าในอาหารทุกชนิดเว้นโภชนะห้า ได้แก่ไม่เป็นอาบัติ ในของทุกชนิดเช่นยาคู ของควรเคี้ยวและผลไม้น้อยใหญ่เป็นต้น จริงอยู่ภิกษุจะฉันโภชนะมี ยาคูคือข้าวยาคูข้าวต้มนะครับเป็นต้นแม้เป็นนิดก็ควรนะครับไปฉันข้าวต้มเป็นนิดก็ควรก็ได้ บทที่เหลือมีเนื้อความตื้นทั้งนั้น สิกขาบทนี้มีสมุฏฐานดุจเอลกะโลมาสิกขาบทเกิดขึ้นทางกายหนึ่งทางกายกับจิตหนึ่งเป็นกิริยาโนสัญญาวิโมกข์อจิตกะปณติวัชชกายกรรม มีจิตสามเวทนาสามดังนี้แหละนะครับ หลงลืมก็เอ๊ะแต่ฉันไปวันหนึ่งแล้วหลงลืมว่าเอ๊ะเราฉันมากี่ครั้งแล้วเนี่ย นะไปแล้วไปฉันอีกก็ยังจะเป็นปาจิตตีได้นะครับเพราะว่าสิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะนะครับ ต่อไปขึ้นสิกขาบทที่สอง เรื่องพระเทวทัต ฉันเป็นหมู่ด้วยเนี่ย โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตใกล้พระนครราชคฤห์ครั้งนั้นพระเทวทัตเสื่อมจากลาภและสักการะ พร้อมด้วยบริษัทเที่ยวขออาหารในตระกูลทั้งหลายมาฉัน ประชาชนเพ่งโทษติเตียนพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรจึงได้เที่ยวขออาหาร ในตระกูลทั้งหลายมาฉันเล่าโภชนะที่ดีใครจะไม่พอใจ อาหารที่อร่อยใครจะไม่ชอบใจนะครับ ไปขออาหารดีๆเข้ามาฉัน เขาอาจจะเตรียมไว้ให้ลูกให้เมียเขาก็ได้นะเขาก็ต้องจำใจสละให้พระคุณเจ้าไปนะเขาก็เลยบอกว่าโภชนะดีๆอาหารดีๆใครจะไม่ต้องการนะ ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนพลธนาอยู่บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ข้อความละไว้ต่างก็เพ่งโทษติเตียนพลธนาว่าไฉนพระเทวทัตพร้อมด้วยบริษัทจึงได้เที่ยวขออาหารในตระกูลทั้งหลายมาฉันเล่าลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระเทวทัตว่า เทวทัตข่าวว่าเธอพร้อมด้วยบริษัทเที่ยวขออาหารในตระกูลทั้งหลายมาฉันหรือ จริงหรือ จริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่าโมฆะบุรุษไฉนเธอพร้อมด้วยบริษัทจึงได้เที่ยวขออาหารในตระกูลทั้งหลายมาฉันเล่าการกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วข้อความละไว้ ภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ เป็นปาจิตตีในเพราะฉันเป็นหมู่ครับเป็นหมู่ก็คือเที่ยว จับกลุ่มกันนะครับสีลูกขึ้นไปไปขอภัตตาหารเขานะครับไม่ได้บิณฑบาตนะไปขอเขา
อ๋อ อืม
แต่ว่าของพระนี่ไปยืนนิ่งๆครับไปอุ้มบาตรยืนนิ่งๆเรียกว่าไปขอเหมือนกัน นะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยไปเอ่ยปากขอนะครับ
อืม
ก็เลยได้ห้ามไว้ มันมีเรื่องอีกต่อมานะครับที่บอกเรื่องนี้มี7อนุบัญญัติครับ
ที่ขอ
อันนี้ปฐมบัญญัติแรกก็คือพระเทวทัตนี่ไปฉันเป็นหมู่ พาหมู่คณะบริษัทท่านไปหาขอฉันเป็นหมู่เพราะท่านเสื่อมลาภไม่มีใครใส่บาตรให้ท่านเลยนะ
อันนี้
พระราชาพระเจ้าเทวทัตนี่ เคยเลี้ยงวันละ500สำรับอ่ะ
อืม
ยกเลิกแล้วอ่ะ เพราะนี้ยกเลิก ท่านก็ไปบิณฑบาตไม่ได้ชาวเมืองก็ไม่ใส่
นั่นคือขอด้วยปาก
นะท่านก็เลยไปเที่ยวขออย่างนี้นะครับ เที่ยวเอ่ยปากขอนะครับ ต่อมาก็จะ มีอนุบัญญัติอีก7อนุบัญญัติตามมาอีกในข้อนี้ ต่อไปก็เป็นสมัยอาพาธนะครับ สมัยนั้นแล ประชาชนนิมนต์ภิกษุทั้งหลายผู้อาพาธฉันภัตตาหาร ภิกษุพากันรังเกียจไม่รับนิมนต์ด้วยอ้างว่าการฉันเป็นหมู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามแล้ว แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นข้อมูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้อาพาธฉันเป็นหมู่ได้ คือสมัยก่อน ก็ฉันเป็นหมู่ได้นั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปเที่ยวขอเอ่ยปากขอนะไปฉันเป็นหมู่ คือไปเกินสี่รูปขึ้นไปอ่ะไปรับประเคน ไม้เอาการรับประเคนพร้อมกันนะครับในระยะ6 ศอกเนี่ย เรียกว่าเข้าไปรับพร้อมกันอย่างนี้ นะครับเรียกว่าไปชั้นเป็นหมู่ เดี๋ยวจะมีอธิบายข้างหลังว่าไอ้คำว่าเป็นหมู่คือยังไงไปนั่งล้อมวงกันหรือว่า ไปทำอาการแบบไหนถึงจะเรียกว่าเข้าไปฉันเป็นหมู่ นะครับ
อาจารย์ประเคน ไม่ถึงหัตถบาทเนี่ย เป็นทุกกฎไหม
ไม่เป็น ประเคนไม่ได้หัตถบาทก็ไม่เป็นแต่ว่า อาหารฉันไม่ได้เพราะว่าไม่ได้องค์ประเคน
อืม
แต่ว่าก็ไม่เป็นอาบัติเพราะว่าประเคนไม่ได้หัตถบาทไม่มีอาบัติให้เขาประเคนใหม่ได้
อ๋อ
นะครับ สมมติว่าเราไปรับบาตรเนี่ยเราไปรับบาตรแล้วโยม ถวายไม่ได้หัตถบาทเราก็รับมาแต่ว่าเวลาเราจะฉันเราก็ให้เณรมา
ถวายใหม่
ถวายใหม่ได้
แต่ไม่มีอาบัติเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดฉันหลายจานผิดแน่
ผิดฉันก็เป็นอาบัติปาจิตตีเพราะของนั้นที่เขายังไม่ได้รับประเคน
ไม่ได้รับประเคน
เป็นของที่เชื่อว่าเขาให้เหมือนกันนะ
อืม
คำว่าให้ กับญาติโยมความรู้สึกความเข้าใจของญาติโยมกับคำว่าให้ของพระเนี่ยมันต่างกัน แล้วจะไปดูขยายในสิกขาบทนี้แหละโภชนะสิกขาบทนี้แหละนะครับ
อืม
ดูสิกขาบทสุดท้ายนั่นแหละครับเรื่องการประเคนเรื่อง อาหารเว้นไม้ชำระฟันกับไป น้ำนั่นนะครับ ทุกอย่างก็ประเคนถ้าจะกินล่วงลำคอก็ไปดูในสิกขาบทนู้นนะครับวรรคนี้แหละวรรคนี้แหละ
อืม
ในสิกขาบทที่10นะครับ นี่เป็นอนุบัญญัติที่1ครับ พอปกติภิกษุก็ ขอก็เข้าไปฉันเป็นหมู่ได้นะครับเป็นหมู่นะเอา ให้จำว่าคำว่าเป็นหมู่ก่อนแล้วก็ไปขยายมาว่าเป็นหมู่นะมีลักษณะยังไงถึงจะเรียกว่าเข้าไปฉันเป็นหมู่นะครับ สมัยก่อนภิกษุก็ฉันเป็นหมู่ได้นะครับทีนี้เมื่อพระเทวทัต ท่านพาพรรคพวกของท่านไปฉันเป็นหมู่ไปขอโภชนะปณีตไปฉันเป็นหมู่นั่นแหละ แล้วก็พระเจ้าก็ทรงห้าม ทีนี้ว่าญาติโยมก็นิมนต์ท่านไว้นิมนต์รูปนี้ไว้แต่แล้วท่านก็อาพาธด้วย นะก็นิมนต์ให้ไปฉันเป็นหมู่ ก็ไปรับประเคนเป็นแล้วก็เพื่อจะฉันนะครับ ท่านก็รังเกียจว่าพระเจ้าได้ห้ามแล้วก็ แจ้งเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็จะมีอนุบัญญัติที่หนึ่งครับเป็นปาจิตตีในเพราะฉันเป็นหมู่ เว้นไว้แต่สมัย ในเรื่องนั้นคือสมัยอาพาธเขาจะแปลว่าในคราวที่อาพาธก็ได้นะครับนี้เป็นสมัยในเรื่องนั้น สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉนี้ยังไม่จบนะครับแล้วก็จะมีอีกที่ทำให้ต้องพระองค์ต้อง บัญญัติ ทำไมถึงบัญญัติมากครับ เนี่ยสังเกตว่าการบัญญัติแบบนี้ มันไม่ได้มีโทษมันไม่ได้เป็นอกุศลจิตนะ ไม่เป็นอจิตตกะไหม นะครับ
อืม
สิกขาบทนี้ไม่เป็นโลกวัชชะ มันเป็นปณติวัชชะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงสามารถ อนุญาตลดหย่อนได้ไงจงมีการลดหย่อนจนถึง7การลดหย่อนเลยนะครับ
อืม
อนุบัญญัติ7เนี่ยเรียกว่าลดหย่อนลงมาเพราะว่าสิกขาบทนั้นๆเนี่ยไม่เป็น อกุศลจิต แต่ว่าถ้าเป็นอกุศลจิตเนี่ยทีนี้ ไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
อืม
อย่างปฐมปาราชิกเนี่ยเป็นอกุศลจิตเนี่ยปิดไม่หมดเลยไม่ให้กระทำเลยไม่มีการลดหย่อนเลย แม้แต่เหตุเกิดขึ้นเนี่ย มีแต่ขันให้เข่งขึ้นไปเลยนะครับ
ครับ
ก็ลักษณะที่ ให้ทราบอย่างนี้ครับ ต่อไปก็เป็นสมัยที่สอง สมัยต่อมาเป็นฤดูที่ชาวบ้านถวายจีวรกันนะครับ ประชาชนก็ตกแต่งภัตตาหารพร้อมด้วยจีวร แล้วนิมนต์ภิกษุทั้งหลายด้วยตั้งใจว่า ให้ท่าน ฉันแล้วจักให้ครองจีวร ภิกษุทั้งหลายก็พากันรังเกียจ ไม่รับนิมนต์ด้วยกล่าวว่าการฉันเป็นหมู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามแล้ว นะ จีวรจึงเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคือ ภิกษุสงฆ์น่าจะมีจีวรเกิดขึ้นเพราะปกติก็ไปฉัน ชาวบ้านเขาเตรียมภัตตาหารไว้แล้วก็พอท่านมาฉันรูปไหนมาฉันก็จะให้ครองจีวรนะครับ ทีนี้ว่าการฉันเป็นหมู่เนี่ย พระองค์ได้ห้ามไว้แล้วภิกษุก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะนั้นก็จีวรก็เกิดขึ้นเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่รับนิมนต์นะครับ ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตว่าภิกษุทั้งหลายในคราวที่ถวายจีวรกันเราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ ครับในคราวที่เขาถวายจีวร ไม่ใช่ในคราวที่เดือนกฐินนะครับ ในคนละคราวกัน
ไม่มีตรงนี้
ชาวบ้านก็มีศรัทธา ไม่จะเจาะจงเฉพาะช่วงกฐินหรอก
ไม่เป็นการนะ
ก็เป็นการเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่กฐินนะ
กฐินก็อีกแบบหนึ่ง ในคราวถวายจีวรเนี่ยคือไม่ใช่ในคราวเดือนกฐินเป็นเดือนอื่นน่ะ
อืม อืม
ซึ่งญาติโยมก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมทำบุญได้ ทุกเวลานั่นแหละ เขาก็เนี่ยเขาจัดแต่งภัตตาหารไว้ก็พร้อมกับจีวรไว้ อันนี้เรียกว่าในสมัยนั้นเนี่ยในสมัยในคราวถวายจีวรอย่างเนี้ยก็อนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้
สี่เดือน4 เดือนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่4 เดือน
ไม่เกี่ยวกับ
ในคราวถวายจีวรเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับกฐิน
ไม่เกี่ยวกับกฐิน นะ
ตลอดปี
ตลอดทุกคราวทุกวันนั่นแหละที่เขาเจ้าภาพวันนี้เขาก็จะจัดเตรียม ภัตตาหารและจีวรจะให้ภิกษุที่ไปฉันแล้วจะได้นิมนต์ให้ท่านครองจีวรด้วยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคราวที่ เขาถวายจีวรไม่เจาะจงเฉพาะคำว่าในคราวเนี่ยหรือว่าในสมัยจีวรไม่ใช่เดือนกฐิน
ไม่ใช่เดือน อานิสงส์
ไม่ใช่
กฐินนี่มันเป็นการเนาะ การกฐินเนาะ
กฐินก็เป็น
การจีวรเนาะ ไม่เรียกว่าการนะเป็นสมัย
สมัยของการของการจีวรครับ
อืม
เดือนกฐินเนี่ยเป็นสมัยเป็นเดือนการจีวรครับเป็นเดือนที่เป็นอนุญาตพิเศษนะกฐินเนี่ยเป็นอนุญาตพิเศษ
แต่มันผมคิดว่ามันนึกว่ามันเป็นช่วง4 เดือนของอานิสงส์
ไม่ใช่ มันก็ ถ้าอย่างนั้นภิกษุก็ญาติโยมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญจะมารอทำบุญ ไอ้หมดจาก4 เดือนก็ไม่ใช่
ทำบุญก็ไปถวายจีวรไม่ได้
นะ ครับ
แต่นอกนั้นก็เรียกว่าอาการไม่ใช่
ใช่ครับการจีวรกับอาการจีวรแต่ว่า คำว่าการจีวรกับการจีวรมันเกี่ยวกับการเขาถวายผ้าแล้วเราเก็บไว้ นะสมมติว่าเราไม่ได้กฐิน เราก็ได้มีการจีวรเดือนเดียว อีก11เดือนนั้นน่ะเป็นอาการจีวรของเรา อย่างนั้นน่ะถ้าวัดไหนถ้า สมมติว่าวัดเราไม่มีออกพรรษาแล้วไม่มีกฐินใช่ไหม
ครับ
เราเขามาถวายช่วงเดือนกฐินนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีกฐินนะเขา เรียกว่าเป็นช่วงเดือนกฐินคือช่วงออกพรรษา1เดือนเนี่ย เขาก็มา ถวายสงฆ์แต่ว่าเราไม่ทำกฐินน่ะ แต่ผ้านั้นก็เป็นของสงฆ์นั่นแหละผ้านั้นผ้า1เดือนเนี่ยก็เรียกว่าการจีวร1เดือน
ไม่เกี่ยวกับสิกขาบทนี้
ไม่เกี่ยวคือ
สิกขาบทนี้เอาตอนแค่ถวาย
ใช่คำว่าการจีวรกับอาการจีวรก็ใช้คนละอย่างกันอีก นะหรือว่าการถวายสมัยถวายจีวร ในคราวทำจีวรอย่างนี้เนี่ย อนุบัญญัติที่3เนี่ยในคราวทำจีวรแล้วมาดูว่าในคราวทำจีวรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคราวในทำจีวรเดือนหลังกฐินเดือนกฐินเท่านั้นนะ เอาเดือนอื่นผ้าคุณไม่เก่าหรือไง คุณจะมาเก่าในเดือนกฐินนะบอกหรือ จะมารอตัดเย็บในเดือนกฐินบอก
เขาก็ตั้งว่าการจีวรนะครับ
ก็ใช่อยู่แต่ว่า
อันนี้สมัยถวาย
คือ ในเดือนกฐินเนี่ยผ้าอาจจะเกิดเยอะก็ได้เพราะว่าญาติโยมมุ่งจะมาทำบุญในเดือนกฐินนี้แต่ว่า ผู้จะได้การกฐินก็มีผู้มีผ้าเก่าก็ทำได้ผืนเดียวส่วนนอกนั้นเราที่เหลือเราก็ ถ้า ผ้าเหลือจากภิกษุผู้การกฐินผู้ทำกฐินเนี่ย พวกเราก็ได้ส่วนแบ่งด้วยพวกเราก็ไปทำจีวรของเราไงเพราะว่าพวกเราก็มีจีวรเก่าทุกรูปแต่ว่า
แสดง สมัยใครสมัยมัน
ใช่สมัยใครสมัยมันนะ ไม่ใช่สมัยต้องมาจำกัดจำเขียวว่าในเดือนกฐินเท่านั้นนะมัน
เออ
ผมอยากไปทำนอกฤดูกาลนู่นนะก็ได้หน้าร้อนนู่นนะผมก็ค่อยทำอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าคราวทำจีวรเหมือนกัน นะครับ